สี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวเศร้าเกี่ยวกับแวดวงผู้สื่อข่าวแวดวงโทรทัศน์ของไทยนะครับ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า คุณสรรพสิริ วิริยศิรินะครับผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลที่บุกเบิกข่าวโทรทัศน์และการประกาศข่าวนะครับก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชราด้วยวัย เก้าสิบสอง ปีนะครับ
อืม
คุณสรรพสิริเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดนะครับปัจจุบันก็คือบริษัทอสมทจำกัดนะฮะ เป็นอดีตผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเก้าทุกวันนี้ก็คือโมเดิร์นไนน์นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงททททุกวันนี้ก็คือสถานีวิทยุอสมท โมเดิร์นโมเดิร์นเรดิโอนะครับ
อืม
เป็นอดีตผู้สื่อข่าวสงคราม เป็นผู้บุกเบิก วงการโทรทัศน์ข่าวโทรทัศน์ไทยแล้วก็โฆษณาทางโทรทัศน์ของไทยด้วยนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ คุณสรรพสิริเนี่ยนะฮะเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวต่างประเทศของกรมโฆษณาการทุกวันนี้ก็คือกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับ มีงานอดิเรกก็คือสร้างสรรค์ภาพยนตร์โฆษณา สร้างแอนิเมชันในประเทศไทยเป็นคนแรกนะครับ
อืม
จากภาพยนตร์โฆษณาชุดหนูหล่อนะฮะของยาหม่องบริบูรณ์ปาล์มนะฮะชุดหมีน้อยของนมตราหมีชุดนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศโฆษณาดีเด่นระดับภูมิภาคเอเชียที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ แล้วก็ชุดแม่มดกับสโนไวท์กับสโนไวท์ของแป้งน้ำควินนานะครับเราอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะฮะ
อืม
สำหรับคนที่อายุใกล้ๆสี่สิบ
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เป็นบุคคลแรกที่เขียนบทความเรื่องวิทยุภาพขึ้นมา แล้วตอนนั้นเนี่ยนะฮะจอมพลป.พิบูลสงครามได้อ่านบทความนี้ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จึงมีดำริให้มีการก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ขึ้นนะครับจัดตั้งในรูปของบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัด เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่ง ช่วงอ๋อท่านเคยเป็นผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ด้วยนะครับ
อืม
รุ่นแรกๆร่วมกับ คุณอาคมมกรานนท์นะครับ
โอ้โห
นี่ฮะรุ่นเก่าเลยรุ่นเก่าเลยนะฮะ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ คุณสรรพสิริเนี่ยนั่งรถข่าวแล้วก็นำกล้อง ไปบันทึกภาพเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับ รอบๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากนั้นก็นำกลับมาตัดต่อแล้วก็บรรยายภาพด้วยตัวเองตามเหตุการณ์ที่ท่านได้อ่านไม่ใช่ตามเหตุการณ์ที่ท่านได้เห็นมาได้ถ่ายมานะครับคือลงเสียงเองเลยละฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็นำออกอากาศในช่วงบ่ายของทางโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเก้า ตอนนั้นเนี่ยคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินที่ นำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ซึ่งกระทำรัฐประหารในเย็นวันนั้น พอเห็น ข่าวชิ้นนี้เข้าก็เลยสั่งปลดคุณสรรพสิริออกจากทุกตำแหน่ง ในบริษัทไทยโทรทัศน์นะครับ จนกระทั่งต้องหลบไปอยู่ที่จังหวัดระยองมาหลายปีนะครับ นี่นะฮะ เป็นนักเขียนอาวุโสนะครับที่ ได้รับรางวัลเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลนาราธิปครั้งที่สองนะฮะ
อืม
ประจำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าด้วยนะฮะ
อายุเก้าสิบสองปีนะฮะ
ใช่ครับ
ท่านอายุยืนมากนะฮะ
ใช่ฮะถือว่าเป็นเป็นครูในแวดวงข่าวแวดวงโทรทัศน์เลยก็ว่าได้
อืม
นะฮะ
นี่ฮะปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ท่านแล้วนะฮะ สำหรับผู้ประกาศข่าวนะครับหรือว่าผู้ก่อตั้งอะไรเป็นเป็นเป็นปฐมฤกษ์แรกๆ
อืม
ใช่
นะฮะโหท่านอายุยืนมากนะฮะสรรพสิริ วิรยศิรินะครับ
ครับ
นี่แหละฮะก็ เหลือไว้แต่ผลงานนะครับแล้วก็เก็บประวัติให้สำหรับ รุ่นลูกรุ่นหลานจริงๆนะฮะ
ครับ
พวกเรานะฮะ